ผลละครับงัว นะครับ การเฮ็ดคอกก็จำเป็น นำเด้อครับเด้อคอก สามารถให้เขามีพื้นที่นะครับ ออกมานอนข้างนอกได้ นะครับให้เขามานอนออกข้างนอกได้นะครับ เห็นบ่ครับงัวเขาบ่ เขาบ่อยู่ในคอกนี่ครับ เขาสิอยู่ในคอกเฉพาะตอน ตอนกินอาหารเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นเขาก็สิออกมาข้างนอกนะครับ เห็นบ่ครับออกมาข้างนอก นะครับ เขาสิออกมานอนเล่นข้างนอกนะครับ ออกมานอนอาบแดดยามมื้อเช้าหรือว่ายามมื้อคืนก็สิออกมานอนตากหมอกเนาะครับ นี่แหละครับ การเฮ็ดคอกก็ได้ การเฮ็ดคอกเขาก็ ต้องเฮ็ดคอกให้มัน มีพื้นที่ รีแลกซ์ของงัวนำเนาะครับบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดคอกขัง จำเจเนาะครับ นอนดมขี้ดมเยี่ยวอยู่ในคอกอย่างเดียวเนาะครับ งัวมันก็อารมณ์บ่ดีสุขภาพงัวมันก็บ่ดีจังซี่นะครับเฮาก็ จำเป็นต้องเฮ็ดคอกให้มันมีพื้นที่นะครับเด้อ ให้มันมีพื้นที่ ออกมาย่างเล่นน้ำเนาะครับเฮามีพื้นที่หลายๆเฮาก็สามารถอ้อมไว้หลายๆได้เนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าสิจำกัดเนาะครับ ไว้แต่เฮ็ดนาเฮ็ดหยังอย่างเดียวเนาะครับนาเฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายก็ได้ครับนาเฮาเฮ็ดสามไร่ ก็ได้มีนาสิบไร่เฮ็ดสามไร่เนาะครับอีกเจ็ดไร่ก็เอาไว้ให้งัวอย่างเดียวเนาะครับ เฮาเลี้ยงงัวเป็นหลักเนาะครับปลูกหญ้าให้งัวกินเป็นหลักดีกว่าเนาะครับ นั่นมันสิยั่งยืนกว่าการเฮ็ดนาเนาะครับ มันสิยั่งยืนกว่าการเฮ็ดนา นะครับ เฮ็ดนาปีหนึ่ง จังได้ขายเนาะครับ ขายก็ขาดทุนเนาะครับ แต่ว่าถ้าเฮาเลี้ยงงัวนะครับ เฮาขยายพันธุ์แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ปีหนึ่งเฮาก็สามารถ ขายตัวหนึ่งสองตัวเฮาก็ได้หลายกว่าเฮ็ดนาล่ะครับ ทฤษฎีนี้มันยังใส่ได้อยู่เด้อครับเด้อ ทฤษฎีนี้มันก็ยังใส่ได้อยู่ นะครับบ่มีบ่แม่นทฤษฎีเพ้อฝันบ่แม่นทฤษฎีโลกสวยเนาะครับ มันเป็นทฤษฎีที่จับต้องได้เด้อครับเด้อ การเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเป็นหลักเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรนะครับ ดีกว่าเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่า เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนดีกว่า ทำการเกษตรสวนผสมแต่ว่าเฮาก็สามารถเฮ็ดควบคู่ไปได้นะครับถ้าเฮามีใจรักทางการเกษตรเนาะครับเฮาเฮ็ดควบคู่กันไปได้เลี้ยงงัวเป็นหลักนะครับเลี้ยงงัวเป็นหลักหลักก็เฮ็ดควบคู่กัน ไปกับการเฮ็ดเกษตรอย่างอื่นเนาะครับผสมผสานเฮามักอิหยังเฮาก็เฮ็ดอันนั้นล่ะครับเกี่ยวกับการเกษตรเนาะครับขอแต่ว่าให้เฮามีอ่าความ ฮักหรือว่ามีใจมักที่ต้องเฮ็ดเนาะครับมันดีเบิดเนาะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับแต่ว่าเฮาอย่าถิ่มเนาะครับการ เลี้ยงงัว นะครับการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาอย่าถิ่มเนาะครับนี่เห็นบ่ครับหญ้า หญ้าเด้ครับนี่ หญ้านะครับเฮามีพื้นที่หลายๆจังซี่เฮาอย่าไปเฮ็ดนาถ้าถ้าอย่างเดียวเนาะครับเฮา เฮ็ด ปล่อยให้มันเป็นที่ว่างเนาะครับเฮ็ด หญ้าเฮ็ดหยังดีกว่าเนาะครับ ปลูกหญ้าปลูกยุ่งหรือว่าเฮาปลูกหญ้า ไว้ถ้ามักให้งัวเฮากินก็ได้เฮาพัฒนาเพิ่นมันพื้นพื้นที่เฮาให้มีถ้างัวเฮามีจำนวนเพิ่มขึ้นหลายๆเนาะครับเฮาก็สามารถมีหญ้าให้เพียงพอนะครับบ่ว่าสิฤดูฤดูแล้งฤดูฝน นะครับฤดูกาลใดเฮาก็สามารถ มีให้เขากินได้เนาะครับ นั่นล่ะครับ ก็โอเคครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆด้วยครับเด้อที่เข้ามารับชม The Kia นะครับมีหยังกสิเข้ามาเว้ามาคุยกันมาทักทายเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ทั้งเมืองไทยนั่นแหละครับที่เป็นเกษตรกรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะครับเนาะบ่ว่าสิ เห็นอีหยังบ่ว่าสิเห็นอีหยังเป็นสิเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายผมก็สิมาอัปเดตเนาะครับนี่อย่างเช่นวันนี้เนาะครับผมเห็นหญ้าเนาะครับผมก็มีความประสงค์มีความคิดว่าสิเอาพันธุ์หญ้านี่ไปกลับไปบ้านเฮาเนาะครับ ไปเมืองไทยนะครับไปเผยแพร่เนาะครับเนาะบ่ได้เอาไปคงไปขายนะครับเอาไป แจกเอาไปให้พี่ให้น้องเนาะครับ คนที่ ต้องการเนาะครับหญ้าพันธุ์ดีๆเนาะครับเนาะผมว่าดีกว่าหญ้าอย่างอื่นเนาะครับดีกว่าหญ้า อ่าเนเปียหรือว่าหญ้าหวานอิสราเอลหรือว่าหญ้า ใดก็สร้างเนาะครับถ้ามันดีกว่าเฮาก็สามารถปลูกได้แล้วก็ปลูกง่ายนำจังซี่นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามารับชมนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเด้อคิดหยังไว้ทำหยังไว้อยู่กับสร้างเนาะครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างครับ ผมขอเอาทำนำทางนะครับเด้อดลจิตดลใจนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับเด้อคิดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆเด้อครับเด้อสิ่งดีๆก็สิเกิดขึ้นกับตัวของเราเองนั่นล่ะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ